แล้วออกมามันเป็นตลาดไงอุดมสุขวอล์กอะมันเป็นเหมือนแบบกึ่งจะบอกว่าตลาดก็ไม่เชิงอะเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือน food center หน้าร้านของเชฟอะญี่ปุ่นอะมีร้านไก่ย่างไม้ละสิบสองบาทชื่อ ไก่ย่างไม้ละสิบสองบาทคราฟคอรออาฟอครับผมเห็นตั้งแต่ตอนก่อนจะเข้าไปในร้านอะมันมีร้านไก่ย่างอยู่อะแล้วผมก็แบบเหลือบสายตาไปเห็นอะว่าแบบไก่ย่างไม้ละสิบสองบาทคราฟใช่ป่ะแล้วผมก็ ไม่พูดอะไรอะเพราะว่าผมเห็นแต่ผมไม่คิดว่าคนอื่นเห็นผมก็ไม่พูดอะไรไอ้ไฟแม่งอยู่ข้างๆผมเว้ยแม่งหันมากระซิบข้างหูผมบอกว่าไก่ย่างไม้ละสิบสองบาทครับ <laughs> ขำเกือบสำลักอยู่ตรงหน้าร้านเขาไอ้เหี้ยไอ้ไฟแม่งเสือกรู้ด้วยมันรู้ว่าแบบว่ากำลังอั้นกั้นขำอยู่อะนึกออกว่าบ้าเอ้ยสุดท้ายออกมาก็ได้ซื้อไก่ย่างไม้ละสองบาทคราฟจริงๆด้วยคือผมเดินเข้าไปสั่งอะตอนออกมาจากร้านญี่ปุ่นอะว่าพี่ครับขอไก่ย่างสี่ไม้คราฟน้ำจิ้มไหมครับ เอาน้ำจิ้มคราฟกลับบ้านหรือว่าทานนี่ครับกลับบ้านคราฟไอ้บ้านมันก็กระดึงแขนผมมาบอกไอ้ไนท์พอแล้วเดี๋ยวโดนต่อย <laughs> ก็เมนร้านมันชื่อไก่ย่างสิบสองบาทคราฟอ่ะผมก็นึกว่าเจ้าของร้านจะพูดว่าได้คราฟอ่ะ
รัก Thippu สามารถสนับสนุนเพื่อที่จะให้มีเงินกินข้าวอย่างมีความสุขในทุกๆวันได้ โดยการ donate ใน TipMe ซึ่งจะแปะลิงก์ใต้ description นี้นะฮะ หรือจะสนับสนุนด้วยการ Super Chat ใน YouTube Thippu จะตอบคอมเมนต์ให้ทุก Super Chat ที่ส่งมาเลยนะฮะ และสุดท้ายสามารถสนับสนุนโดยการเป็นสมาชิกช่องได้ด้วย จะได้สิทธิพิเศษตามระดับที่ท่านสมัครไว้เลยนะฮะ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับทุก support ที่มีให้กันนะครับ